สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวัด วัดอะไรนะพ่อ
วัดราชโพเงิน
วัดราชโพเงินติดริมฝั่งโขงค่ะ วันนี้เรามาถ่ายบรรยากาศให้แล้วก็มาขอพร ขอโชคขอลาภให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้มีโชคมีลาภไปกับช่องบ่าวทูลสาวจอยเด้อค่ะ อ่ะ ชมบรรยากาศเลย
ครับ มากราบ ขอพรนำกันเด้อครับนะผู้ใดบ่ได้มา อืม พี่น้องฝั่งใต้ครับนะ
ให้คนรักษาไว้ครับ เพราะว่าให้ลูกให้ไปเต้นหนาเวทีบ่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกรอบนึงบ่ได้นะครับ
ไม่มีรสชาติเลย
ฮะ ก็มีรสชาติผู้ใดซื้อมา ไม่แซ่บปานนี้ไหมสวัสดีครับ คนที่เข้ามาดู สวัสดีครับ ขอพรโชคลาภ วันที่หนึ่ง มีโชคมีลาภไปนำบ่าวทูลสาวจอยครับ อืม สวัสดีครับ คนที่เข้ามาสวัสดีหนึ่งท่าน แวะทักทายพูดคุยกันครับ มาขอ พรขอโชคขอลาภครับ บรรยากาศริมฝั่งโขงครับนะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้ครับบรรยากาศริมฝั่งโขง
จุดนี้เป็นจุดที่มีบั้งไฟพญานาคขึ้นนะคะ ที่เขาจัดงาน
ขึ้นบ่
อืม บั้งไฟพญานาค
อ้าว นอกน้ำมาดูนี่บ่ต้องไปวัดไทย
อืม
ดูมันไกลกว่ากันเนี่ยวัดไทยมองขึ้น สวัสดีครับ สวัสดี ใครจะขอโชคขอลาภก็อธิษฐาน ผ่านช่องบ่าวทูลสาวจอยได้เลยนะครับ เรามา เรามาเที่ยวริมฝั่งโขงนะครับนะ ริมฝั่งโขง เห็นบ่ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับ คอมเมนต์พูดคุย กดหัวใจ ขอคนละหนึ่งหัวใจนะครับ เนี่ยพี่น้องฝั่งใต้ครับ กดหัวใจมาให้กับบ่าวทูลนะครับ
เดี๋ยวจะที่เด็ด ที่สามก็ที่จากครับ
ใครอยากขอพรอนุขอพรเขาโชคเขาลาภ ขอเด้อครับ ใครอยากขอพรขอโชคขอลาภ อธิษฐานเอาเลยนะครับ
น้องก๊อฟมีอะไรคุยไหมครับ
อธิษฐานเอาเลยครับวัดราชพงษ์
น้องออยมีอะไรคุยไหม น้องแก้วมีอะไรคุยไหม ครับ เอาเบิ่งซอยกันเนาะ เดี๋ยวจะนั่งแบบไหนครับ
นี่ไงบันได
นั่งรอบเนาะ
ใช่ไหม
อย่าลงไปนะ ใครอยากมีโชคมีลาภไปนำบ่าวทูลสาวจอยก็ อธิษฐานหน้าจอได้เลยครับกดคอมเมนต์มาเลยครับขอคนละหนึ่ง หนึ่งใจครับขอคนละหนึ่งใจหนึ่งแชร์อธิษฐานยัง อยากอธิษฐานยังครับขอโชคขอลาภ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อธิษฐานเอาได้เลยเด้อครับ
ขณะน้องไทยตั้งที่ครับ นั่งอ้อมแล้วอ้อม เดี๋ยวสองเรานั่งฟังนี่ครับสองเรานั่งฟังนี่ครับ ให้บ้านนั่งฟังนี่ครับ
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวผมขอซ้อมสองซ้อมนะครับ เป็นผู้ฝากงานนะครับ แต่พอจะกลับแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่ครับพ่อ พ่ออะไรวะ แซ่บพ่อแซ่บพ่อ
ตรงนี้นะครับบริเวณที่เขาจัด บั้งไฟพญานาค
เดี๋ยวบริเวณเราตะเบียนนะครับเด้อเราตะเบียนเราคุยกันสักหน่อยว่าคุยกันเลยครับ ขอบคุณหมอบอยครับ ครับแกนะครับขอบคุณหมอบอยครับ ครับ
โอ้ฮอน แดดออกแดดออกโอ้ครับบริเวณ บรรยากาศดีดี ฮ้อนมากละ เนี่ย
ต้นมะขามใหญ่
อืม มะขามศักดิ์สิทธิ์นี่
อืม
ถูกของหวยได้บ่ครับ
มีคนขอหวยขอหวย
ฮะ ยัง
พูดไปมันก็บ่เห็นดอก
เอาแล้วแต่ดวงคนเนาะ เวลาก็มองเห็นอยู่น่ะที่ว่าป้าพาไปเอาน้ำเห็นไหม ใครอยากได้โชคได้ลาภอยากถูกหวยวันที่หนึ่งก็กดติดตามช่องบ่าวทูลสาวจอยไว้ครับ
นึกว่าวัดมันสิ อั่น นึกว่าวัดสิมันอิหยังใหญ่กว่านี้
ฮะ
นึกว่าวัดสิใหญ่กว่านี้
เอาเดี๋ยวใหญ่ทำไหนเราวัด
จังหวัดโพธิ์ชัย
เอานั่นมันวัดเอ้ยเขาเรียกวัดตัวเมือง
อันนั้นวัดเมือง
อืม
วัด วัด เอ่อ ของจังหวัด
เออมันก็มีระดับเขตระดับจังหวัดเนาะ
ผู้ใดอยากได้หวยลาวตอนเย็นนะคะเข้าไปเบิ่งคลิปเด้อ จะลงลงให้แล้วเมื่อวานมีใครถูกไหม
บ่มี
ของเซียนรุนนะคะ หวยลาวเมื่อวานเซียนรุนเข้านะ
อธิษฐานเอาเลยนะครับนี่นี่แหละครับ จุดที่บั้งไฟพญานาค
เอ๊ะ ฝั่งนู้นไม่มีคนเลย
นะ
อืม
เขาก็ทำงานมาเล่านี่แหละ
เข้า วัดไม่เห็นกันสัก กลับกี่โมงเหรอ เอากลับกี่โมง
ไลฟ์สดกลับเราก็ไปต่อที่วัดไผ่ไปหากินก๋วยเตี๋ยวไหม
อืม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 
เอาไหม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 ไม่เดินหรอก
สับศอกแล้วเย็นนี่ทำงานเลยเนี่ยรู้เรื่องวะเย็นนี่ทำงานแล้วถอนยาข้างบ้านนี่โลกมา
อือฮึ
ทำงานแล้วโอ้ขอบคุณครับโอ้ผู้ใดกดผู้ใดกดถูกใจให้โอ้ขอให้ถูกหวยเด้อครับรางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้ถูกหวยเด้อใครกดใจมาเนี่ยขอให้องค์ปู่บรรทะประทานโชคลาภแก่ เอฟ ซี ทุกๆคน
พญานาคหัวหัวช้าง
อืม อืมพญานาคหัวช้างกล่องสวยไทยเห็นได้ไหม
หึ
ไหนบอกกล่องสวยไทย
สวยแต่กล้องหน้า
ฮะสวยกล่องนะก็ไทยกล่องนาเด้อใครกดหัวใจใครกดไลค์กดแชร์มานี่มันต้องใส่ต้องใส่ มันมีไฟบ่
เอายิ้ม ลายิ้ม
ยิ้มได้ไหมล่ะ
บ่ยิ้มทั้งนั้นแป๊บซี่ลาบอกแป๊บซี่
ยิ้มยิ้ม
เป๊ปซี
หนึ่งสองสาม
เป๊ปซี่
เออ พูดในใจก็ได้ เพราะมันก็แบบเบิดแท้นี่
โอ้บ่เปิดใหญ่เนาะ ใครกดหัวใจยกโป้มาให้
มื่อนี้
ขอปู่องค์ประธาน
แต่พี่อยู่ในเรื่อง
ถูกหวย ประทานโชคลาภถูกหวย
สวัสดีพี่น้องพี่น้องชาวไทย
ทำนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยฝั่งไทยฝั่งลาว
ไทย
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาครับ มาถึงที่แล้วทิน ทินพญานาค
ขี่งู
มันมีไฟบนเหมือนแบตไม่หมด ต้องเสียบก็โทรศัพท์โทรศัพท์ตาไปไหน
ก็เอาเลย
หืม
เอาเลย
ให้ยังไง
เอาลงซื้อเหรอวะ กระเป๋าซื้อ นี่ตัว อ้าว ตอนถ่ายคลิปใจใจทำไมป๋าไม่ใช้อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ ซื้อมาตั้งแพงไม่ใช้ ไม่เข้า
อันไหน
นี่
ไม่ใช่เหรออยู่ตรงนี้
อันนี้ก็หายไม่ได้นะเนี่ย
อยู่ในนี่เพราะปลามันมันหลับน้ำหนักโทรศัพท์ปลาไปไหน
ที่หัก
น้องไม่จอยมันหลับเลย
ไอ้ก็อย่าไปก่อนเนอะไอ้ก็อย่าไปอย่าไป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 ก่อนเนอะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป อธิษฐานองค์ปู่ ขอพร ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ เอฟ ซี
โครงการพยากรณ์เล่าพระภาษานะครับชุมชนคนขี้เหล้าจากหนองคายนะครับเรียนท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านบ้านแพงแพงหมู่ที่หนึ่งนะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้านบ้านคำยางหมู่ที่สองนะครับแล้วก็เรียนผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน ในวันนี้ตลอดจนคณะอสมทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่งาน
เขาอีเหลียวหรอบ่ ฮะ
อสคล
นั่นเด้วัวบักหลา
อสคลที่ช่วย
บักหลาว่าบ่เห็นมีวัว
ดำเนินงานงดเหล้าเข้าพรรษาในชุมชนของที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ
เชื่อมต่อเชื่อมบลูทูธกิมบูน
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
นี่ตัวนี้
วันนี้นะครับเป็นพิธีปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาชุมชนคนแก้วการสังฆทานนะครับลดละเลิกอบายมุขเลิกสุราเพื่อ
มันได้ชาร์จแบต นี่กินมาวืดวืดเอาโทรศัพท์ปาใส่ มันเชื่อมบลูทูธนะ มันก็จะหมุนไป
ความสุขของครอบครัวนะครับ
เออ
เหมือนป้ายข้างในดีใจที่พ่อแม่งดเหล้าเข้าพรรษานะครับวันนี้เสื้อสีขาวสวยไหมครับแม่
เนี่ย อันนี้คืออะไร
สวยนะครับก็เป็น เราต้องเป็นแบบอย่างนะครับเป็นอสมเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะครับวันนี้พิธีปฏิญาณตน
กดนี่ไงมันเชื่อมบลูทูธปุ๊บ นี่นะมันทำงานแล้วบัดละนี่
งดเหล้าเข้าพรรษา
หัวมันแข็งแล้ว
เรียนเชิญอสคลนะครับ
กดหมุนปื๊ด
พักผ่อนที่ศาลา
นี่เห็นป่ะ
ด้านหลังนะครับด้านหลัง
อ๋อนี่นี่เห็นป่ะ
นะครับ
บักดาไปล็อกไว้
เราให้บริการอยู่นะครับ นี่ฝั่งขวามือผมเป็นผู้ปฏิญาณตน นะครับหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยท่านนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นทีมงานอสคลนะครับหมู่บ้านละสองท่านเป็นยี่สิบหกท่านนะครับ
นะ
มันหมดแบตหรือเปล่า
ปีที่แล้วเราจัดพิธีปฏิญาณตนอยู่ที่วัดพลพลคำนะครับปีนี้พอดีเห็น
แบตมันหมด
พระ
โอ้ my god โอ้ my god จะจะจะโอ้
กรนะครับปฏิญาณตน สวยนะครับของวัดราชพลก็เลย
my god
ได้อาราธนาจากท่านเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับจัดทำสถานที่นะครับการ
อืม แล้วลองโทรศัพท์แม่มา
โน
ตนนะครับ เก้าร้อยพรรษานี้กว่าร้อยปี
คนดูแปดคน ขอพรปู่
ไหนลองโทรศัพท์แม่
ขอให้มีคน
ปฏิญาณตน
กดไลค์กดแชร์
นะครับช่วงนี้ก็ ขอเรียนเชิญทีมงานอสคลที่นั่งที่นะครับก็จะเริ่ม
กดติดตาม แสนสับล้านสับเด้อครับช่องบ่าวทูลสาวจอย
พิธีปฏิญาณพิธีปฏิญาณนะครับ โดยปฏิญาณตนที่ปฏิญาณ นะครับ เราทำบรรยากาศในวันนี้นะครับ
อยากให้มันกดอันนี้แม่มันกดร้อยถึงมัน
มันก็ลงแล้วไงมันสุก
แหม
เห็นมันเออเห็นไหมนั่นโอ้ไม่จอยมั่วบ้านไง
แล้ว
ลงทำไม
ก็ดึงออกว่าเออน่ะนั่นเห็นหมด ฮู้
อืม
เออเขาเรียกกันนั่นน่ะ บักดาลองถ่ายวิดีโอเราก็เดินโยกมัน อืม
หนูปวดขา
หนูปวดขา
อ่า มันผิดโอเค
เนี่ย มันสั่นปะ
อืม อืม
มันสั่นปะเห็นปะ
นี่ไงก็สั่ง
เอาภาพแม่ภาพให้ดูภาพแม่
อ๋อ อืม
เออ เวลาเราถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย
อืม
ใครยกโปมาให้ใครถูกหวย
อืม
รางวัลที่หนึ่งครับ เน็ตเขามีไหม
เรื่อง
มันรถยนต์อย่างนี้พิเศษอย่างนี้
หืม
เฉพาะรถยนต์ทะเบียนเนี่ยใส่กล่อง
แต่เป็นภาพใกล้ๆเลย
โอ้โพสต์ โพสต์หาไอ้ทุเรียนอันนี้ทักมาบอกที่สวนมีขายค่ะ ราคาสอบถามมา
ต้นละเท่าไหร่คะค่าส่งด้วย
คันบ่มาให้ให้ถามให้นี่มันเป็นอุกอุกอังอังใช่เนาะ อีหลีเด้ ไปขามเล่าวไปเป็นโป๊ะ
มันว่ามันก็สายเหมือนเดิมดิ
ไหน
สายพวกหนูถือไม่นิ่ง ถ้าหนูนิ่งมันก็นิ่ง
อืมสาวคนนั้นชื่ออะไรนะจำจะเคยไปบ้าน
ใคร
จำชื่อไม่ได้
นั่นเหรอ ทีมงาน
อืมก็ต้องรู้จัก
เขาเสร็จแล้วบ่
อย่าง
มาครับ น้ำโขงน้ำโขงกัน ขอพรองค์ปู่ มาขอพรองค์ปู่ก่อน ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC อยากมีโชคมีลาภแต่ถ้าอยากได้ตัวเลขนะครับ มาขอพรองค์ปู่ครับเนี่ย นี่นะใครอยาก พรองค์ปู่ก็ อธิษฐานเอาเลยนะครับ ใครอยากขอพรองค์ปู่อธิษฐานเอาเลยเด้อครับ อืมฮึฮึ ขอคนละหนึ่งปูครับ กดไลค์กดแชร์มาเนี่ย ขอคนละหนึ่งโปกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องบ่าวทูลสาวจอยนะครับ เดี๋ยววันที่หนึ่ง องค์ปู่จะให้ถูกหวยกันทุกๆคน แม่กับลูกเห็นอีหยังแม่กับลูก หึ
ยืนดูว่าเราจะไปวัดไทยต่อแล้วไปไหนต่อ
บ่ ลาได้บ่บักลา
อิหยัง รีวิวรีวิว รีวิว ก็จะ
เอาจักสิบห้าที่ลง
ได้กี่นาทีนะ
สามนาทีคนดูก็ห้าหกคนอยู่เด้ ยูทูบ มาครับ อธิษฐานเอาเด้อครับเนี่ยเดี๋ยวอยากถูกหวยเด้อ วันที่หนึ่งเนี่ย เอาทุนพามาแล้ว อธิษฐานเอาเลยครับ
โอ้ตุยมาดู
อืม อิหยัง เวลาเปิด ไอ้ เปิดตัวนี้อะ ปิดยัง ตัวนี้ปิดยัง
ปิดละ
เออ ปิดแล้วเปิดได้ เอาเบรกกินข้าวบ่
ใช่
หาข้าวมากินไหม หิวข้าวแล้ว
ไป
ไป หาข้าวมากิน ขนมจีนเด้อ
อยู่ไส
อ้าว อยู่นี่บ่มีบ่
บ่มีแหล้วเนาะ
เอาไปเอาไปแจกกับพอดีมา
อ้าว เขาบ่ให้เรากินบ่
อืมเออไปก่อนนะไปป้าไปไปไปปิดอะไรปิดอะไร
ไปไหน
ไปวัดไทย
เอ้า ไปแล้วบ่
จะไปแล้ว
เพิ่งเที่ยงเด้ ไม่แต้มบ่แล้วเลยนะ บ่รอแม่แต้มบ่นี่
รอทำไม แม่ก็ยังไม่เลี้ยว พาโทรศัพท์บินเด้
ฮะ
พาโทรศัพท์บินเด้
มันบินจั่งใดล่ะ เออ เขากำลังมาขอพรอยู่เห็นบ่นี่ มาขอพรอยู่
หนูจะพาบินไปที่สูง
อืม บักหลาอย่าเพิ่งนะ อืม เป็นเนื้อเกศอา สี่ไปทางไหนหมดน้อ เอฟ ซี นี่ เออ เหยียบตีน
พี่เจมีแต่ละอันสีดำกับสีดำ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 
เขา เขาทำสีดำออกมา ในเขาทำสีไหนออกมา
สีชมพูสีแดงสีเขียวสีฟ้า
โอ๊ย ให้เขามี รถยนต์น่ะคือบ่มีสีชมพูน่ะ
มีนะ
บ่ต้องเขาทำมาขายที่แรกอะ มีบ่
ฮะ
เออ
ไม่รู้มั้ง
อธิษฐานกันเอาเด้อครับเด้อ คนดูทั้งสิบท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเอา ได้อยากถูกหวยก็ ตั้งจิตอธิษฐานเลยครับ ก่อนที่ไป เอาทุนที่ลงไลฟ์ก่อน
ลงไลฟ์คือจบไลฟ์
แม่นครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
กล้องแจ็คโจ
ได้เลยแล้วเขาจะจะออก
โอ้ ติดหยังตอนน่ะ
เอางั้น
เฮ้ย
เวลาตดไปเวลาปวดตดนี่เวลาปวดตด
บ่
ได้ยินอยู่ทุกคนได้รู้เลยว่าหนูจะเป็นอวตาร <laughs> เป็นเพื่อนฟ้า
อวตารบ่
อืมเป็นเพื่อนฟ้าห่วยห่วยห่วย
คือบ่เดินเที่ยวเดินแม่น
ไม่มีตรงไหนน่าเดินเลยมัน
ฮะ บ่ดูเดินดูวัดเขาว่าวัดโบสถ์เก่าก็มีเด้ข้างใน ไป
ศาลามันโบสถ์
ศาลานี่ไงที่เขาทำงานอยู่เนี่ย
เออ แล้ว ไหน
เขาทำงานอยู่ที่
บอก เอาเราก็เดินไปองค์พระนี่เลยตัว
โอ้
เขาทำงานอยู่
ไป
บอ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 งาน
บ่เราบ่ได้เข้าไปทางทำงานเนาะ
พอแล้วกินเป็นร้อยแล้วล่ะ
เสร็จโอ้ยจะโมงแล้วนะ
หือ ระวังเอา ไล่กันแล้ว
หึ
ครับ ไลฟ์นี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วครับ ใครเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ ครับบ่าวทูลสาวจอยก็ขอบคุณครับ อืม